เราเป็นคนชอบงานผิวเนาะเวลาถ่ายรูปถ่ายงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากแต่งหน้านะคือรู้สึกว่าเหมือนแบบมันเริ่มแบบดูแก่อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะชื่อน้ำหวานนะคะตอนนี้อายุ 28 ปีค่ะ รู้จัก VIVE Clinic นะคะทางโซเชียลมีเดียค่ะก็คือทาง Facebook นะคะก็คือเคยเห็นขึ้นมาทางโฆษณาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยเห็นใน Instagram ด้วยค่ะ ตั้งต้นมาคือหวานเนี่ยเคย เจอแบบสิวสเตียรอยด์เนาะตอนนั้นก็คือจะมีรอยสิวค่อนข้างเยอะนะคะตอนนั้นก็คือจะเป็นพวกหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักคือเราก็คือพยายามไปหาคลินิกหลายๆคลินิกพอหลังจากรักษาอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันไวต่อแสงมากเลยคือเราเจอเลเซอร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอออกแดดอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่ามันขึ้นฝ้าอะไรเงี้ยบวกกับอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนก็ทักว่ารู้สึกว่าฝ้ามันขึ้นหน้าแก้มเยอะอะไรเงี้ยเราเป็นคนชอบงานผิวเนาะเวลาถ่ายรูปถ่ายงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะชอบงานผิวแล้วก็ไม่อยากแต่งหน้าหนาอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะได้ความเรียวมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าฝ้าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นปัญหาผิวหน้าที่หวานอยากจะแก้ไขค่ะ ก็ด้วยความที่เรารู้จัก VIVE Clinic ที่โซเชียลมีเดียเนาะเราก็เห็นเคสรีวิวต่างๆใช่แล้วก็ด้วยตัวยาที่คุณหมอใช้นะคะเขาเปิดแบบให้ตรวจสอบได้เลยว่าในขวดยาเนี่ยคือมีอย.แล้วก็เขาก็ให้เราเก็บตัวยาไว้เลยเพื่อที่จะไปตรวจสอบอย.ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจว่าคลินิกเนี้ยเขาใช้ยาของแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากผ่านไป1สัปดาห์นะคะก็รู้สึกว่ารอยฝ้าตรงหน้าแก้มอะค่ะมันดูจางลงจริงๆแล้วปกติเราเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราทาครีมเราทาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาอยู่แบบว่าไม่ต้องพึ่งรองพื้นมากใช่แล้วก็เพื่อนๆก็คือทักว่าแบบไปทำอะไรมาหน้ามันดูใสขึ้นแล้วก็รอยฝ้าอย่างเงี้ยเราก็คือถามเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเนาะเพื่อนๆก็บอกว่ามันดูจางลงจริงๆ หลังจากที่ฉีดวิตามินไปรู้เลยนะคะว่าก็คือแค่1สัปดาห์ก็คือเห็นผลแล้วจริงอยู่ที่ว่าเราทาครีมบำรุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแค่ตัวช่วยเสริมเฉยๆแบบทาครีมกันแดดอย่างเงี้ยก็จะช่วยเรื่องฝ้าใช่ไหมคะก็จะเป็นการป้องกันเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาฉีดวิตามินเลยอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดฟื้นฟูความยืดหยุ่นช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสค่ะมีคอลลาเจนช่วยเสริมสร้างความตึงกระชับสามารถยืดอายุความอ่อนเยาว์ของใบหน้าได้และต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระค่ะ ฝากถึงสาวๆนะคะที่ว่ามีปัญหาเรื่องฝ้าเนาะแล้วก็เหมือนใช้ครีมมานานอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าฝ้ามันดูไม่จางเลยอะไรเงี้ยก็คือหวานได้มาใช้บริการที่ VIVE Clinic นะคะก็คือ หวานได้ฉีดวิตามินที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดแล้วก็สวยแบบได้ทันใจเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ฝาก VIVE Clinic เป็นตัวเลือกหนึ่งที่สาวๆมาใช้บริการกันนะคะ The VIVE ยืนหนึ่งย่านดอนเมืองนะคะ บ๊ายบาย